รถทีด้านะครับใช้มา14 ปีแล้ว อยากทราบว่า เวลาสตาร์ทตอนเช้าอะออกตัวแล้ว รอบมันไม่ตัด มันไปตัดรอบ 4,000 ถึง 5,000 รอบ
รอบเกียร์ไม่ตัดหรือรอบเครื่องไม่ตัดครับ
จะมีปัญหาอะไรไหม เกียร์ไม่ตัด
ลากรอบถูกไหมคะและคันนี้
ลากรอบไป 4,000 ถึง 5,000 รอบกว่าจะตัด
ใช่ถึงจะเปลี่ยนแล้วกระชากไหมครับเกียร์
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนแล้วเกียร์กระชากไหม
ไม่กระชากครับ
แต่ว่าลากรอบยาวนะคันนี้สตาร์ทแล้วออกตัวเลยไหมครับหรือทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ออกตัวเลยฮะ
โอ้แล้วคันนี้ถ้าท่านทิ้งไว้สักพักล่ะครับให้อุณหภูมิร้อนล่ะไปได้ไหม
ใช้ได้ครับ
โอเคสาเหตุทราบแล้วครับนะหนึ่งรถวิ่งกี่โลแล้วฮะถามอีกทีเพื่อความแน่ใจ
300,000 โลฮะ
300,000 โลนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
น้ำมันเกียร์ล่าสุดประมาณสัก6 เดือนได้มั้ง
6 เดือนนะโอเค อาการนี้เป็นนานแล้วใช่ไหมหรือเป็นหลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์
เป็นก่อนเปลี่ยนน้ำมันเกียร์
แต่เปลี่ยนแล้วก็ไม่หายถูกต้องไหมครับนะโอเคเคสนี้นะครับอายุการใช้งาน
ไม่หาย
300,000 กิโลนะครับรถมีอายุ 14 ปีนะครับอาการลากรอบลักษณะนี้นะครับพออุณหภูมิน้ำมันเกียร์ร้อนๆเนี่ยเกียร์จะเปลี่ยนปกติถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ
คือจะเป็นเฉพาะตอนออกตัวครั้งแรกออกรถครั้งแรก
ใช่ ก็คือเป็นเฉพาะตอนเครื่องยนต์เย็นนั่นแหละครับคือคุณสตาร์ทแล้วคุณเข้าเกียร์แล้วไปเลยกว่าจะเปลี่ยนคือลากรอบไป 4,000 รอบแล้วเปลี่ยนตึกถูกไหมครับแต่ถ้าระหว่างวันที่คุณใช้งานจะไม่เป็นถูกไหม
ไม่เป็นครับ
นั่นคืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์เขาร้อนแล้วมีการขยายตัวแล้วนะครับลูกสูบภายในเกียร์เขาจึงทำงานได้เพราะว่ามีการขยายตัวของน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์นะครับต้องการการขยายตัวจากอุณหภูมิความร้อนเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะ ขยายตัวเนี่ยน้ำมันเกียร์เขาจะฟูขึ้นนะครับฟูขึ้นไปผลักชุด planetary เกียร์ชุดผ้าคลัตช์ชุดโมดูลเพจต่างๆโดยการทำงานของ TC หรือ Torque Converter เขาจะสร้างแรงดันครับเพื่อไปเลี้ยงน้ำมันเลี้ยงห้องเกียร์แต่ละห้องแต่ละชุดของท่านเนี่ยอาการมาจากชุดลูกสูบภายในเกียร์นะครับต้องรอให้น้ำมันเกียร์ร้อนน้ำมันเกียร์ขยายตัวก่อนเกียร์ถึงจะเปลี่ยนปกติแต่พอเครื่องเย็นสตาร์ทปุ๊บออกตัวไปเลยเนี่ย เกียร์จะลากรอบพอใช้ต่อไปสักพักอาการก็คือเกียร์จะจับช้าขึ้นเวลาเข้าเกียร์ดีหนักขึ้นเรื่อยๆคือเกียร์กระชากหนักขึ้นเรื่อยๆคือเกียร์ไม่เปลี่ยน นี่คืออาการเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะครับคือ1นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดย Flush and Fill เกียร์นะครับแล้วก็ ใช้ทรีทเมนต์ในการปรับสภาพฟื้นฟูสภาพของชุดเกียร์นะครับอันนี้สามารถช่วยได้นะครับแต่ 50-50 มีโอกาสหายกับไม่หายในกรณีที่ไม่หายนะครับ สาเหตุมาจากในชุดหม้อคลัตช์เกียร์ automatic ของท่านเสื่อมสภาพนะครับก็ต้องเปลี่ยนชุดหม้อคลัตช์นะครับราคาค่าใช้จ่ายก็ให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการเขาตรวจเช็คตรวจสอบอีกครั้งหน้างานนะครับเบื้องต้นก่อนที่จะตรวจเช็คตรวจสอบหน้างานแนะนำนะครับให้ช่างอู่ใกล้บ้านท่านใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าของตัว ECU ก่อนผ่านกล่องมาก่อนนะครับว่ามี fault code ของระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเกียร์ไหมยกตัวอย่างเช่น solenoid เกียร์ solenoid ควบคุมการทำงานของระบบเกียร์ automatic ตัวใดตัวหนึ่งขัดตัวเสียหายก็มีโอกาสทำให้เกียร์ลากรอบนะครับอันนี้คือในกรณีที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะนั้นถ้าคอมพิวเตอร์จับแล้ว no fault code ไม่มี fault code อะไรเลยแสดงว่าเป็นในชุด mechanic เหมือนที่ช่างดนพูดไปเมื่อสักครู่ครับ
เกียร์ลากรอบนี่นานไม่กว่าจะพัง
ไม่นานครับ ถ้าฝืนใช้ไปเรื่อยก็ไม่นานครับแต่อันนี้ตอบยากเนาะถ้าท่านใช้เยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าชิ้นส่วนภายในจะสึกหรอไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นท่านลองให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปเช็คดูก่อนถ้าระบบไฟฟ้า no fault code แสดงว่าเป็นในเกียร์ครับท่านต้องยกเกียร์มาผ่านะครับ
อาการเตือนที่จะหนักมันมีอะไรบ้างอาการเตือน
มันก็จะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับลากรอบสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีอาการกระตุกเข้ามาด้วยคราวนี้ครับผม
รอบกระตุก มาก่อนใช่ไหม
ครับมันจะมีอาการกระตุกมาครับหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับ คราวนี้เข้าเกียร์ถอยหลังจะเริ่มไม่ค่อยจับ
แล้วแก้ ไขนี่จบไหม
แก้ไขจบสิครับซ่อม overhaul ได้หรือจะเปลี่ยนเกียร์เชียงกงก็ได้ก็สุดแล้วแต่ท่านแต่ท่านต้องให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการเนี่ยเขาตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนขั้นตอนที่1นะครับ เอาคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านดูก่อนครับว่ามี fault code ของอิเล็กทรอนิกส์เสียไหมถ้าไม่มี fault code อิเล็กทรอนิกส์เสียนะครับขั้นตอนที่1นะครับ ถ้าจะทำนะครับก็คือขั้นตอนที่1เช็คด้วยคอมถ้าคอมไม่โชว์ fault code เป็นในชุด mechanic นะครับถ้าจะฟื้นฟูสภาพเกียร์ท่านอาจจะ flush and fill เกียร์คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทั้งระบบโดยใช้เครื่องเข้าไป flushing นะครับแล้วก็เติม treatment คือตัวฟื้นฟูสภาพเกียร์อันนี้มีโอกาสที่อาการเกียร์จะกลับมา หาย 50-50 ก็คือมีโอกาสหาย 50% แล้วก็ไม่มีโอกาสหายอีก 50 นะครับถ้าไม่มีโอกาสหายทำไงครับ step ต่อมาคือ step ที่ 3 คือยกเกียร์มาผ่าครับ นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดหม้อคลัตช์
ค่าใช้จ่ายสูงไม่ยกเกียร์ผ่านเนี่ย
ค่าใช้จ่ายก็ต้องสุดแล้วแต่ฮะความเสียหายภายในเกียร์ครับราคาหลักหมื่นแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าอะไรเสียเพราะนั้นท่านต้องให้อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการเขาตรวจเช็คตรวจสอบเบื้องต้นดูก่อนตอนนี้ถ้าท่านยังไม่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่ทราบราคาหรอกครับอันดับแรกท่านต้องใช้คอมพิวเตอร์เช็คดูก่อน
ผมไม่มีร้านประจำมาปัญหา
อะไรนะฮะ
ผมไม่มีร้านประจำ
เอาก็ลองเข้าศูนย์ดิครับถ้ามีรับจำว่าเข้าศูนย์นะแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
แล้วร้านช่างนนท์ติดต่อไงเบอร์มือถือมีไหม
ช่างดนอันนี้ในกรณีที่สะดวกที่ช่างดนนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0 093 ครับ
093
592
592
2447 นะครับอันนี้ในกรณีที่สะดวกที่ช่างดลนะช่างดลจะเช็คอย่างละเอียดแล้วก็แจ้งก่อน
ลาดปลาเค้าเท่าไหร่นะลาดปลาเค้าเท่าไหร่นะ
ลาดปลาเค้าซอย52ครับต้องรบกวนนัดคิวล่วงหน้านะครับแล้วก็ สามารถเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นัดคิวได้อันนี้ในกรณีสะดวกที่ช่างดลนะถ้าไม่สะดวกที่ช่างดลลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการทำตามคำแนะนำที่ช่างดลแนะนำได้เลย
อันนี้ ใช้ รักษาเบื้องต้นต้องใช้เวลานานไหมฮะ
ต้องตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนครับต้องตรวจเช็คตรวจสอบดูก่อนนะครับ
ต้องทิ้งรถเลยหรือเปล่า ต้องทิ้งรถหรือเปล่าครับ
ยังไม่ได้เช็คเลยครับยังไม่ทราบครับว่าอะไรเสียนะครับ
ใช่ครับ
ครับโอเคนะครับ
แล้วไงจะติดต่อไปขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับท่านครับ